久しぶりのリップグロスเปล่งแสงในวันนี้ประกายว่าวับดูดียิ่งกว่า ลิปของเธอเปล่งแสงประกายงดงามอยู่เสมอ
งานเปิดตัวเป็นแสดงแบบเป็นตอนเช้านะคะเพราะว่ามีงานจับมือต่อด้วยก่อนเที่ยงแน่นอนนะคะแต่ว่าโครงการนี้นะคะบอกไว้ก่อนว่าคือนี่นะก็เพิ่งทำ setlist ของงานเปิดตัวเพิ่งเสร็จวันนี้ที่อยู่บนรถตู้แล้วก็ทำไว้อะไรนี้แต่ว่าโชว์ก็จะไม่ได้แบบไปเยอะมากๆปกตินะคะหลังจากที่โชว์เสร็จเราก็ต้องงานจับมือต่อด้วยก็เลยไม่ได้แบบที่แบบคอนเสิร์ตใหญ่อะไรขนาดนั้นนะคะงานเปิดตัวของคันนี้เหมือนคล้ายๆ Lip Gloss ตอน Lip Gloss เราก็เหมือนข้างๆมามีทำงานเยอะมากๆแล้วก็ไม่มีเวลาที่ทุกคนรวมกันทำมันเป็นซ้อมได้อะไรนี้ก็เลยไม่ได้เยอะเพลงจะไม่ได้เยอะมากๆแต่ว่า3เพลงมีแน่นอน Love Trip Anti แล้วก็ Chance no Junban นะคะ3เพลงนี้มันเป็นเพลง Anti ที่นะ feedback จากแฟนคลับทุกคนก็รู้สึกว่าแฟนคลับทุกคนก็น่าจะคิดว่าเอ้ยเหมาะสมจริงๆอะไรนี้จริงๆตั้งแต่รู้อยู่แล้วตั้งแต่ช่วงที่ช่วง GE ก็กำลังคิดว่าจะซิงเจ็ดจะเอาเพลงไหนดีนู่นนี่นั่นอะไรนี้แล้วมาเพลงหลักมันเป็นเลือกอยู่แล้วว่าไปอยากได้เพลงนี้ใช่แล้วก็เพลงรองก็จะค่อยเลือกหลังจาก GE ก็ได้แล้วก็มาเป็นชวน GE ก็เอ๊ะมันเป็นเพลงไหนมันเป็นน่าสนใจนะมาเลือกหลายหลายเพลงไว้ก่อนแล้วก็ตอนสถานการณ์ตอนช่วงนั้นจะเป็นยังไงอะไรนี้แล้วก็คิดว่าเอ้ยเพลง Anti รู้สึกว่าถ้ามาเป็นหลังจากซิงเกิลที่หลังจาก GE น่าจะเหมาะสมกับ CGM ของคันนี้จริงๆก็เลยเอาเพลง Anti มาด้วยแต่ว่าเนื้อเพลง Anti ของภาษาญี่ปุ่นคือข้างๆมันแรงมากๆแบบพอนี่เราก็รู้อยู่แล้วเพราะตัวเองเป็น original member เพราะตอนนั้นเป็น trainee ใช่ไหมแต่เพิ่งเข้ามาวง AKB แล้วก็ได้รับเพลง Anti ตอนนั้นถ้ามาเป็นสำหรับฐานะของ trainee อ่ะมันเป็น Anti ขึ้นมาคือแบบที่มีคนรู้จักเรามาขึ้นด้วยแต่ก็มันรู้สึกเจ็บนะแต่ว่ามีคนรู้จักเรามาขึ้นสิ่งที่เขาเห็นแล้วก็ Anti มันด่าพวกเราอะไรเงี้ยก็ตอนที่มาเป็น trainee ที่นะกำลังแสดงตอนเด็กอะตอนนั้นยังไม่ได้มาเป็นเครียดกับเพลงเนื้อเพลงเท่าไหร่แต่ถ้าฟังตอนนี้รู้สึกว่ามันเจ็บมากๆจริงๆ <laughs> ใช่มันรู้สึกมากกว่าตอนเด็กอะใช่ก็เลยตอนแรกคิดว่า ถ้าทำเพลงนี้เอามาแล้วก็ให้พิมพ์เป็น center พิมพ์ก็จะรู้สึกยังไงนะอะไรนี้ก็เลยนะก็แอบคุยกันกับพิมพ์ก่อนว่าอันนี้ยังไม่ต้องพูดกับทุกคนนะยังเป็นความลับนะเดี๋ยวนะให้ฟังเพลง Anti แบบน่าจะตอนนั้นอะจบไป GE ไม่ถึง1เดือนอะไรสักอย่างใช่แล้วก็นะก็เรียกพิมพ์คุย ให้ฟังเพลงของ Anti ที่มันมีใน YouTube ดีนาก็แสดงในคอนเสิร์ตนั้นแล้วก็มีเพลงภาษาไทยใช่ไหมให้พิมพ์ฟังเพลง Anti แล้วก็รู้สึกยังไงแล้วก็ถ้าเพลงรองซิงเจ็ดเอาเพลงนี้แล้วก็พิมพ์เป็น center พิมพ์จะไหวไหมโอเคไหมแล้วก็น้องก็บอกว่าหนูไหวเราก็ชอบอยากให้มาเป็นเพลงนี้ออกมาดีอะไรนี้แล้วก็คิดว่าหลังจาก GE มันสำหรับดีนาก็รู้สึกว่าสถานการณ์ของ CGM อะเข้ากับเพลงนี้มากจริงๆใช่คือไม่ใช่มาแค่เพลงคนเดียวนะมาเป็น member หลายๆคนก็เลยรู้สึกว่าเอาเพลงนี้มาใช้เนื้อเพลงของภาษาไทยก็จะเบาลงนิดนึงเพราะว่าเป็นภาษาญี่ปุ่นแต่ไม่ได้แปลตรงมากๆทุกอย่างขนาดนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเพลงดีมากๆนะคะภาษาไทยก็ดีจะมีเรียนเต้นอยู่แล้วแต่ว่าเรียนที่กับครูญี่ปุ่นอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ได้ซ้อมไว้ก่อนแล้วก็เห็น member เต้นตอนที่น่ะซ้อมด้วยกันทุกคนก็เต้นแบบเต็มที่ดีคิดว่าออกมาดีแน่นอนแล้วก็เพลงร้องอีกเพลงหนึ่งเป็น Chance no Junban คือดีนะไม่ใช่มาเป็นเพลงเซมบัต original นะแต่ว่าคือข้างๆมันความหมายดีแล้วก็เข้ากับตัวเองตอนที่อยู่ AKB อ่ะก็เลยนะก็ชอบเพลงนั้นมันมากๆอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่อยู่ AKB เนี่ยก็ไม่ใช่มา member ที่มาเป็นคนที่แบบเป็นเซมคนที่มีความนิยมอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันมีโอกาสที่ได้แสดงเพลงนั้นในแบบเป็น stage หรือว่าคอนเสิร์ตอื่นอะไรต่างๆแล้วก็ชอบเพลงนี้ความหมายมันเป็นดีมากเวลาฟังก็น่าร้องไห้ตลอดเลยแล้วก็ได้ฟังแบบบาจงภาษาไทยก็มันร้องไห้คือจริงๆอ่ะวันที่งานจับมือวันอาทิตย์ที่นะลงไปใช่ไหมก็เรียก member under ขึ้นมาห้องแล้วก็ฟัง demo ของเพลง Chance no Junban เรียบร้อยแล้วคือน่าจะเป็นที่นะก็ฝากทีมงานมาไทยเก็บไว้เรียกช่องตอนที่ฟัง demo ครั้งแรกก็เลยไม่รู้ว่าจะออกหรือว่าเมื่อไรจะออกก็ยังไม่รู้นะคะแต่ว่ารอติดตามเรียกช่องตอนที่ฟัง demo เพลงของ Chance no Junban คือข้างๆมันเพลงดีแล้วก็ภาษาไทยก็ฟังแล้วก็น่ารู้สึกมันน้ำตาไหลอะไรมันความหมายมันดีมากๆจริงๆทำไมที่นั้นเลือกเพลงนี้มาคือขั้นนี้อ่ะมันเป็นเซมบัสึก็ได้แค่12คนใช่ไหมทำให้มาเป็นโอกาสที่จะติดเซมก็จะเป็นน้อยลงแต่ว่า under หรือว่ามา member ที่ไม่ใช่เซมบัสึก็พวกเราก็มันสามารถมาทำได้นะมาพวกเราก็เก่งนะอะไรนี้ก็อยากให้มันเป็นทุกคนเห็นภาพของ member คนอื่นที่ยังพยายามอยู่ใช่อยากให้มันเป็นทุกคนเห็นว่า member under ก็ทำได้ Chance no มันถ้าเต้นมันคิดว่าไปยากกว่าเพลงของเซมบัสึด้วยก็เลยคิดว่าเป็นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเป็น challenge ที่ under ต้องมาเป็นทำยากกว่าเอาเพลงของเซมบัสึอะไรนี้ก็เลยเป็น challenge มากๆแล้วก็มาแค่ member 10 คนด้วยก็เลยอยากให้ทุกคนมาเป็นทีมเวิร์กที่ดีแล้วก็ให้ออกมาดีคืออยากให้มาทั้งสามเพลงดีนะแต่ว่าความพยายามของ under ให้ถึงทุกคนว่าอุ้ย under สุดยอดคือจริงๆตอนแรกที่น่ะท่านใจเลือกมา Anti ใช่ไหมแล้วก็นางก็เสนอผู้ใหญ่ ว่าเพลงหลักเป็น Love Trip นะคะแล้วก็เพลงร้องสองเพลง Chance no Junban แล้วก็ Anti นะคะแล้วก็คือปกติเนี่ยก็จะถ้าเลือกเพลงแล้วก็เสนอมี choice อื่นด้วยแต่ว่าสิ่งที่สามเพลงที่อยากได้มาเลือกแล้วก็มีสำรองไว้แล้วก็คุยกันว่าถ้าเพลงนี้เป็นสำหรับผู้ใหญ่ก็มันไม่ค่อยโอเคอะไรก็จะเป็นสมัครเพียงกับจากเพลงสำรองได้อันเนี้ยถ้าครั้งนี้ก็เลือกสามเพลงไว้ตอนที่เราบอกชื่อเพลงว่าเพลง Anti ก็ทุกคนก็ตกใจว่า Anti อะไรเนี่ยคือน่าจะแบบพี่ๆทุกคนก็ไม่เคยฟังมาก่อนแล้วก็ชื่อก็เป็น Anti ไงก็เลยมาข้างๆน่าจะมาเป็นมีคนตกใจว่า Anti เหรอ ก็เลยนะก็อธิบายให้แล้วก็ให้ดูคลิป คือ Anti แบบที่ไม่ได้มาเป็นความแบบ negative นะคะมาเป็นสิ่งที่ Anti ขึ้นมาเป็นทำให้มาเป็นมันมีคนรู้จักเรามาขึ้นเราขอบคุณ Anti ที่ทำให้เรารู้จักตัวเองมาขึ้นนะอะไรอย่างนี้ ใช่ ก็เลยชื่อ Anti มันน่าตกใจใช่ไหมเลยมาเป็นจริงๆตอนที่นะพูดกับผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่ก็ตกใจเหมือนกันแล้วก็เอ๊ะลีน่าเอาจริงเหรอเนี่ยจะมีดราม่าหรือเปล่าอะไรนี้ ใช่ก็เลยตอนแรกคิดว่าเอ๊ะจะมีดราม่าหรือเปล่าก็มีดราม่าก็ได้คือมันมีความคิดของลีน่าคือถ้าใช้เพลง Anti น่าจะมีของน่าสนใจกับเพลง Anti ก็ได้ว่าฮะชื่อเพลง Anti มันคืออะไรคือน่าจะมีคนอยากฟังมันสนใจกับเพลง Anti ก็ได้นี่ ใช่ก็เลยหนักไม่กลัวว่าจะถ้ามันมีดราม่าเกิดขึ้นก็ไม่กลัวแค่มาเป็นหนังก็มั่นใจว่าถ้าเอาเพลงนี้มามีคนสนใจเรามาคือมีคนรู้จักเรามาขึ้นก็ได้นี่ก็เลยถึงแม้ว่าชื่อเป็นนะทำให้มันเป็นทุกคนน่าจะตกใจ คนที่เฉพาะไม่รู้จากเพลง Anti มาก่อนแต่ว่าแบบเพลงที่ดีมากๆนะคะความหมายดีนะคะไม่ใช่เพลงที่มาเป็นด่าขนาดด่านะไม่ใช่เพลงที่ความหมายเป็นด่า Anti อะไรไม่ใช่แบบนั้น ใช่ความหมายดีนะคะทุกคนไม่ต้องกลัว เดดี้นะก็เข้าใจเพราะว่ามันเหมือนขนาดพูดกับผู้ใหญ่ก็ตอนแรกตกใจไง ใช่ก็เลยตอนแรกก็เหมือนที่เรารู้สึกแบบตัวเองมันรู้สึกเหมือนเป็นโลกเพนนี้มาเป็นปิดอ่ะเพราะตอนแรกทุกคนทำให้มันทุกคนตกใจอ่ะขนาดคุยกับผู้ใหญ่ก็ตอนนั้นก็ตกใจว่า Anti Anti เหรอชื่อเป็น Anti เหรอ แต่เต้นนะก็อธิบายให้เลยว่าแบบเพลงนี้มันจริงๆแบบความหมายยังไงนู่นนี่นั่นแล้วก็ให้ดูคลิปอะไรด้วยแล้วก็เฮ้ยดนตรีก็ดีมันสนุกนะแล้วก็ความหมายความหมายโอเคมันดีอะไร ใช่ก็เลยไม่ต้องห่วงนะคะทุกคน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.